รุ่นกูรุ่นน้ำฟังล่ำเด้อ
โอ้ยรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอแลนน้ำดอกพูดเข้าไปคล้องหน้าห้านพูดอ่ะ
เป็นหยัง คล้องอย่ามาเต้นจากขวางเลยทอกูกับคล้องกันละเฮ้ย
โอ้ยอันนี้ก็คล้องฤดูกาลเบิดหลายแสน
กูคล้องว่าแต่กูเป็นสาว
โอ้ยยังมาถิ่มความเก่าอยู่ตี
นี่แหละอีโจโซทุ่มมูจักบัก
เงินทุ่มเอาไปฉีดนานั่นน่ะกรวินคลินิกเอาไปฉีดจะสิปหาทอทุ่มตะวันล่ำหลาย
ฉีดก็ได้ฉีดอยู่แต่ว่ากูได้ตัวลูก
พี่มาเห็นบ่คล้องแล้วก็เอาคืน
โอ้ยคล้องเราขึ้นซะแตกยังบัดเนี่ย
เอาก็คล้องเอาหนาเนาะหนาไงดิ
ว่าหนาใหญ่คักจะไม่เลี้ยวคักเนาะหนามึงนี่เนาะอีหนาใหญ่
บ่เรียกจังไหนคะฉีดสู้มองค่ะบ่ฉีดแต่
ไปฉีดเจ้งเหนี่ล่ะ ไปหาเยอะไปหาเอาขึ้นเข้าแหม่
คืนตอนเนาะบ่คืนยังได้เงินจากของเนาะเธอสิหาได้เสียดายเงินเนาะ
โอ้ อันเสียดายมึงจะไปคล้องเฮาซะแตกเนี่ย
เอาหนาเนาะ
บ่มีสาระอีห่าเนี่ยกูเนี่ยให้คือให้เลยค่ะ
โอ้ยสิไม่เห็นนะไปเฮ็ดหนาพุ่นน่ะตายซิบใส่เขาก็บ่เอาดอกอีเฒ่า
เขาไม่ได้เนี่ย อีห่าเนี่ยว่าบอกเป็นตาช่างเนาะ บอกมียิ่งเงินมาผ้าหลุดนั่นน่ะ
ว้าย